ส่วนเรื่องต่อไปนะคะไม่น่าจะทำกันได้แบบนี้เลยมีพระท่านออกมาโพสต์เตือนนะว่ามีโยมอ้างตัวเป็นทนายมานิมนต์บอกจะทำบุญบ้านแล้วก็นิมนต์ท่านเนี่ยไปฉันเพลปรากฏว่าเทค่ะแล้วก็ไม่มีงานไม่มีอาหารให้ท่านได้ฉันนะคะสุดท้ายท่านก็เลยต้องมาโพสต์เตือนภัยเพราะว่าสุดท้ายต้องหิ้วท้องรอหิวไปฉันอีกวันนึงอ่ะคุณผู้ชมกรณีที่มีพระรูปหนึ่งโพสต์
ครับ
Facebook นะคะบอกว่าไม่ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยป่วยหรือเปล่าหรือทำเพราะคึกคะนองนะนิมนต์พระไป2วัดคนละวันกันค่ะแล้วเทงานทั้ง2วันเลยญาติใครช่วยตักเตือนหน่อยอย่าไปทำแบบนี้นะคะวัดเขามีงานเยอะด้วยคือพอมานิมนต์แบบนี้
ครับ
พระท่านก็รับกิจนิมนต์ไปก็ไปเสียโอกาสของญาติโยมคนอื่นเขาด้วยนะคะแล้วนี่หลวงพ่อท่านโพสต์หลักฐานสมุดที่บันทึกข้อความนัดหมายนะคะว่าเป็นการฉันเพลทำบุญบ้านโยมอาร์ตซอย2หมู่บ้านแห่งหนึ่งระบุว่าพระ5รูปมารับนะแล้วก็ให้เบอร์โทรอะไรกันไว้แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าภาพเนี่ยไปหลอกพระทั้ง2วัดเลยค่ะ
จริง โอ้
ทีมข่าวเราติดต่อไปที่วัดสำนักบกตำบลสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะได้พูดคุยกับพระอาจารย์ไพบูลย์สุเมโทซึ่งเป็นเจ้าวาดท่านเจ้าวาดก็นำสมุดนัดหมายมาเปิดให้ดูเลยว่าเนี่ยโยมรายนี้มานิมนต์ไว้ท่านยังจดไว้อยู่เลยค่ะแต่พอถึงวันนัดไม่มารับนะคะอ้าวโทรไปก็ไม่รับสายอีกเลยตัดสินใจให้คนขับรถเนี่ยพาไปส่งที่บ้านที่ระบุว่ามีการจัดงานไปถึงปรากฏรปภ.หมู่บ้านเขาแจ้งว่าเดี๋ยวนะหลวงพ่อวันนี้ในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีบ้านไหนทำบุญเลยค่ะหลวงพ่อเลยโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่อีกฝ่ายให้ไว้กลายเป็นว่าติดต่อไม่ได้นะคะเลยไปโพสต์ลง Facebook ปรากฏมีเจ้าอาวาสอีกวัดหนึ่งจากวัดนาเขื่อนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าอ้าววัดนาเขื่อนโดนเหมือนกันนะคะเลยมั่นใจว่าถูกหลอกและฝากบอกโยมคิดดีๆนะอย่าทำแบบนี้เลยนะคะเพราะว่ามันกระทบทั้งวัดและญาติโยมคนอื่นเขาด้วยค่ะ
เพราะนั้นพออาตมารับงานมาแล้วเนี่ยไม่สามารถรับงานโยมคนอื่นได้นะครับมันก็ทำให้โยมคนอื่นเสียโอกาสหนึ่งละ ประการที่สองเนี่ยพระเรานะเวลามีฉันเพลเนี่ยพระเราต้องไปอนุเคราะห์บ้านโยมต้องไปฉันเพลเพราะนั้นจะไม่มีการเก็บอาหารที่บิณฑบาตไว้ตอนเช้า มันก็เกิดความยุ่งยากกับพระมันก็จะเป็นบาปนะโยมมาหลอกพระหรือว่าถ้าโยมชวนมานิมนต์เนี่ยด้วยความขนุกคึกขนองหรือว่ามีอาการป่วยเนี่ยญาติญาติจะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับอันนี้มันเพียงแค่เล็กน้อยนะแต่ต่อไปถ้าเกิดไป ทำความเสียหายมันจะยิ่งใหญ่กว่านี้มันก็จะเกิด ผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะก็ขอฝากเตือนเอาไว้
หลวงพ่อท่านฝากเตือนด้วยเมตตานะแล้วสำนักข่าววันนิวส์ของเราตามต่ออีกวัดหนึ่งที่บอกเมื่อสักครู่ว่าโดนด้วยเหมือนกันนะคะก็คือที่วัดนาเขื่อนอยู่ที่ตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะพระลูกวัดบอกว่าโยมรายนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่วัดบอกว่าเป็นทนายนิมนต์พระจำนวน5รูปเหมือนกันเลยบอกว่าไปทำบุญบ้านแต่พอถึงเวลานัดก็ไม่มานะคะสุดท้ายเนี่ยพระท่านก็ไม่ได้ฉันเพลแล้วสุดท้ายพอกว่าจะทราบใช่ไหมคะว่าโดนหลอกเนี่ยมันเลยเวลาไปแล้ว
ครับ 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 ครับ
ท่านก็ฉันไม่ได้แล้วก็อดข้าวเลยทีนี้นะคะก็ฝากบอกมาทำนองเดียวกันว่าอย่าทำเลยนะมันบาปนะโยมนะ อ้าวทีนี้เพื่อให้ชัดเจนตกลงมีจริงไหมทนายที่ว่านี้นะคะทีมงานของเราก็ไปที่หมู่บ้านแห่งนี้เลยนะคะเป็นโครงการใหญ่นะแล้วก็ซอย2ที่บอกจัดงานซอย 2นะมี
เออนั่นน่ะสิ มีไหมมีไหม
บ้านนะมีแต่ไม่มีบ้านไหนจัดงานเลย <laughs> มีแต่บ้านคนที่เขาไม่ได้จัดงานนะคะแล้วก็รปภ.เนี่ย2คนยืนยันตรงกันนะคะว่าทำงานที่นี่มานานนะคะเอาอย่างนี้แล้วกันในซอย2ที่ว่าไม่มีลูกบ้านคนไหนชื่อทนายอาร์ตเลย
โอ้โห
อ้าว
ไม่มีทนายไม่มีคนชื่ออาร์ต
โอ
แล้วถ้าเกิดในหมู่บ้านจะมีการจัดงานบุญจริงๆเนี่ยยังไงรปภ.ต้องทราบเพราะจะต้องทำหน้าที่จัดระเบียบเรื่องจุด
้ ถูกต้อง
ค่ะ
จอดรถต่างๆหน่วยข่าวกรองประจำหมู่บ้านถามถูกแล้วหน่วยข่าวกรองยืนยันไม่มีค่ะเอาเพราะฉะนั้นน่ะไม่รู้แหละโยมอาร์ตคุณเป็นใครทำแบบนี้มันบาปนะอย่าทำอีกเลยแล้วก็ฝากวัดต่างๆอันนี้อาจจะต้องระวังละเพราะ
เพราะเป็นหน่วยข่าวกรอง หน่วยข่าวกรอง ถูก ครับ
วัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไปอ่ะ
ว่าจะเช็คยังไง
ใช
แล้วเขาได้อะไร
่
เจ้าหลวงพ่อก็เลยถามไงว่าป่วยหรือว่าคึกคะนองแต่ยังไม่อยากให้ทำแบบนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าพระท่านก็หิวเป็นนะคะ
ถูกนะคุณผู้ชมนะ
ใช่ค่ะ